ขอบพระคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับ เป็น Power Amp Mega เก้าพันสอง นะครับ เก้าศูนย์สอง นะครับ Pro นะครับ สภาพสวยงามมากครับ ใหม่มากครับ ดูวันเดือนปีผลิตนะครับ วันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ เป็นวันที่ผลิตนะครับ วันที่จำหน่ายอีกนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ดูสภาพสวยงามมากนะครับ สภาพโดยรวมแล้วนะครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับ ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ ใหม่มากนะครับ รุ่นใหม่นะครับ รุ่นโปรนะครับ สภาพนี้ครับอยู่ในแหลกตลอดนะครับ สวยงามมากนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ไม่มีขาดนะครับ สติกเกอร์ไม่ขาดนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ดูนะครับสภาพโดยรวมนะครับ ดูซูมใกล้ๆเลยนะครับ ไม่มีฝุ่นนะครับ ก็ดูนะครับ เก้าศูนย์ศูนย์สอง Pro นะครับ ดูนะครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับ สภาพเหมือนของใหม่เป๊ะเลยนะครับ เหมือนแกะกล่องเดียวนี้เลยนะครับ ก็ท่านที่ซื้อไปนะครับ รับรองเลยว่า เหมือนของใหม่จริงๆนะครับ ราคา สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นรุ่นโปรนะครับ พร้อมกล่องนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ สอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ